อูซิสปัดชก อิโตมาเร็วเกินไป แชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวทยันยังไม่ถึงเวลา โดยล่าสุดนั้นโอเล็กซานเดอร์ อูซิกแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวทชาวยูเครนยืนยันชัดยังไม่พร้อมขึ้นชกกับดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างโมเสส อิโตมาในเร็วๆนี้ แม้แฟนมวยบางส่วนอยากเห็นไฟต์นี้เกิดขึ้นก็ตาม หลายฝ่ายมองว่าการดันอิโตมาซึ่งเพิ่งผ่านการชกอาชีพเพียง 13 ไฟต์ให้ขึ้นสังเวียนกับทางยอดมวยระดับโลกอย่างโอเล็กซานเดอร์ อูซิกในตอนนี้ถือว่าเร็วเกินไป อีกทั้งอูซิกเองก็มีอายุเกือบ 39 ปีแล้วกำลังอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพ และเขาอาจตัดสินใจแขวนนวมในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า หากทางอิโตมารออย่างอดทนเมื่อถึงวันที่อูซิกลดระดับหรือ retire เขาอาจอยู่ในจุดที่พร้อมก้าวขึ้นมาแทนที่ได้พอดี ทั้งในฐานะผู้ท้าชิง หรือผู้เก็บเกี่ยวเข็มขัดที่ถูกทิ้งว่างไว้ปัจจุบันโอเล็กซานเดอร์ อูซิกเขามีสถิติไร้พ่าย ชนะ 24 ไฟต์เขาชนะน็อก 15 ไฟต์ยังคงโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมไม่เปลี่ยน หลังสร้างชื่อจากการกวาดแชมป์ในรุ่นครุยเซอร์เวทก่อนขยับขึ้นมาในรุ่นเฮฟวีเวทอย่างราบรื่น เขาถูกยกให้เป็นหนึ่งในนักชกที่ครบเครื่องที่สุดของยุคทั้งฝีมือเทคนิคและ IQ มวย โอเล็กซานเดอร์ อูซิกได้ออกมาเผยผ่านช่อง Ready to Fight ว่า ผมจะชกจนถึงอายุ 41 ปี จากนั้นจะสร้างสถาบันกีฬาเพื่อฝึกนักชกรุ่นใหม่ เขาย้ำว่าเขารู้ดีถึงความเสี่ยงของการชกนานจนเกินไป จนทำลายชื่อเสียงตัวเอง ไฟต์ต่อไปของทางอูซิกกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจา โดยคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงปีหน้า แต่เจ้าตัวยืนยันแล้วว่าจะไม่ใช่กับทางอิโตมาอย่างแน่นอน ไม่ครับ ผมจะไม่ชกกับอิโตมา เขายังเด็กชอบแย่ผมตลอด และเขาเองก็บอกว่าไม่ต่อยกับคุณลุง อูซิกกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ตอนนี้ยังบอกชื่อคู่ชกไม่ได้ เพราะการเจรจายังไม่จบ อูซิกกล่าว อย่างไรก็ตาม ในวงในระบุว่าหากข้อเสนอทางการเงินสูงพอท่าทีของทางอูซิกอาจเปลี่ยนได้ โดยเฉพาะหากมีการผลักดันจากทางเตอร์กี้อาราซิสผู้มีบทบาทสำคัญในวงการมวยระดับโลก ซึ่งอาจทำให้ไฟต์ระหว่างอูซิกกับทางอิโตมาเกิดขึ้นจริงในปี 2026 ด้านฟรานซิสวอร์เรน ผู้จัดการของอิโตมา ยืนยันว่าทีมไม่เร่งรีบ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งหาคู่ชกใหญ่ตอนนี้ เพราะโอกาสจะมาถึงแน่ในอีก 12 เดือน เขาอยู่ในอันดับที่ดีมาก ทั้ง WBA ในอันดับที่ 3 WBC อันดับที่ 9 และ IBF อันดับที่ 5 แถมเพิ่งคว้าเข็มขัด WBO Intercontinental ได้ด้วย ฟรานซิสวอร์เรนกล่าว ถ้าอูซิก retire เมื่อถึงเวลา เราอาจได้เห็นอิโทมาก้าวขึ้นชิงแชมป์โลกเต็มตัวในปีหน้า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาวอร์เรนกล่าว ในภาพรวมแฟนมวยหลายคนมองตรงกันว่า การปล่อยให้อูซิสและทางอิโทมาเดินเส้นทางของตนเองก่อน อาจเป็นผลดีต่อทั้งคู่ และต่อวงการมวยโลกในระยะยาว เพราะบางครั้งความอดทนก็เป็นหมัดเด็ดที่สำคัญที่สุดในสังเวียนนั่นเอง เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่ และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ